ห่อขึ้นมาอ้าปากรอจะงาบอยู่ เฮ้ย เป็นไงนะครับ เมื่ออยู่ในน้ำนะครับเจ้าจระเข้มีความปราดเปรียวไวสูงมากปราดเปรียวไวสูงมากพร้อมที่จะแหวงถึงตัวได้ง่ายเลย ระวังให้ดีครับระวังให้ดี เข้ามาสิครับผมจะงับคุณให้ดูเข้ามาใกล้ๆ เฮ้ย อย่างครับยังไม่โดน ระวังเลย
เด็กไม่เด็กเตะ
มาดูครับมาดูจริง ยังไม่ยอมไม่ง่ายครับไม่ยอมไม่ง่ายเลย โอ้ จิ้มเข้าไปตรงไหนต้องชนะอย่างเดียวครับเจ้าจระเข้เรา โอ้ จิกกี้ล้อขวาหายกันครับตอนนี้ จับหางแล้วก็ลากหางมาแล้ว ขวาหางมา เอาไอ้เดียวจิกไปที เจ็บที่นี่ระวังขาเดียวระวังขา อย่างครับยังไม่โดน ระวังคนให้ดีนะพี่เฮ้ย เดี๋ยวเอาจริงครับเอาจริงรอบนี้วันที่2รอบที่5แล้วเฮ้ยน้องหลบสิ มาแล้วเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอันตรายจริงครับอันตรายจริง โอ้ฟาดหางก็ไม่ได้ที ขอโทษครับเดี๋ยวน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อเจ้าแม่บอกครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อ รับรองว่าสะอาดและปลอดภัยครับน้ำเราสะอาดและปลอดภัยครับเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่มาครับเรายังไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลย เปลี่ยนอยู่นะเปลี่ยนอยู่ ขวาหางไปก็หนึ่ง โอ้จิกเข้าไปไม่ฟัง อย่างครับยังไม่โดน โอ้ขอแค่ทีเดียวครับรับรองว่าพรุ่งนี้จะออกหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แน่นอน
เขาไปเล่นน่ะ
เป็นข่าวใหญ่โตแน่ เดี๋ยวแรงงับแต่ละทีครับเป็นพันปอนด์ครับเป็นพันพันปอนด์ขางับโดนไม่ว่าขาหรือว่าแขนครับรับเราเอาสิเอาสิโอ้ โอ้เดี๋ยวที่มาของไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางมันอยู่ตรงนี้แหละครับถ้าโดนเข้าไปสักทีคงจะรู้เรื่องครับ เดี๋ยวน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อถ้าโดนบ่อยๆก็ไม่ดีนะพี่มันหนาวครับมันหนาว โอ้
แม่ถ้าจริงๆอ่ะ จระเข้หรืออะไร
มาเลยครับว่าคนเปล่าก็ต้องเรียกใหม่
ที่เจอ ใครอ่ะเขาจะฆ่านะเขาจะสังหารเลยเพราะว่ามันได้เเนื้อมาดูเนี่ยก็จะรู้ว่า
ก้าวขึ้นไปบนเร็วเจ้าบุญเฟืองเร็ว
ไม่ได้กวางต้องการ
เอาพอหยุด เฮ้ยหยุด โอ้สั่งได้ด้วยครับขอเสียงปรบมือวิทยาเล่นของเราเลยครับ ครับผมครับโอ้สั่งได้ด้วยเอาขึ้นมาแล้วไงต่อครับขึ้นมาแล้วไงต่อ ขึ้นมาแล้วจัดท่าจัดทางให้เรียบร้อยครับจัดท่าจัดทางให้เรียบร้อย ครับเจ้าจระเข้ตัวนี้มีนามปรากฏว่าคุณน้องประเทืองครับคุณน้องประเทืองเป็นจระเข้สายพันธุ์น้ำจืดสายพันธุ์ไทยแท้ๆเลยครับเรามาดูกันที่น้ำหนักของน้องครับน้ำหนักของน้องอยู่ที่350 กิโลกรัมครับ350 กิโลกรัมเป็นเจ้าจระเข้ตัวใหญ่ที่สุดอยู่ในบ่อขณะนี้เอาใหญ่กว่านี้มาไม่ไหวแล้วครับสงสารคุณพ่อบ้านแม่บ้านผมครับ คอยเช็ดน้ำกันทั้งวัน เดี๋ยวนักแสดงเราสองคนรวมกันยังไม่ถึง300 กิโลเลย ครับใช้แรงเยอะนะครับใช้แรงเยอะหน่อยขึ้นมาแล้วจัดท่าจัดทางให้เรียบร้อย เรามาลุ้นไปพร้อมกันครับมาลุ้นไปพร้อมกัน